กำลังมาฮอดครับผม กำลังตรวจเบิ่ง
จัมโบ้ อย่าไปกวนเขา จัมโบ้ โบ้
เป็นเฉยๆ พอ จะกินเว้ย พอดึงไว้ บ่ให้มันอวยมานะ ดึงไปอีกพอ เร็ว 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 เออ ดึงไปซั่นล่ะพอ บ่ให้มันอวยนะ นี่ได้ขาวงามอยู่บ่ งามบ่ขาว หวานหรือดำ บ่ เอาใหม่ เอาใหม่ลูก เอาใหม่ จังหวะไหน จังหวะ อยู่แล้วล่ะ อยู่แล้ว เอาไหมลูกเอาไหมวิโก้ บ่ได้จังหวะว่างั้น ขึ้นบ้านนี่รีบถีบ ใส่เด้อมาตอนนี้ฝ่าแล้วฝ่าเมื่อ กินเจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมือง ฝ่าแล้ว ตอนนี้ ตรง เขาผ้า โกวิโกวิโก้ดึงไว้เดี๋ยวพอจังหวะนี้ละ เร็วลูกเร็วเร็วเร็ว ฝ่าเมื่อฝ่าเมื่อ ดีดีดีลูกดีดีฝ่าฝ่า อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น มันพอแกะเสือกออกมาแกะเสือกฮะ มาปล่อยเสือก มันจะมากีด เอาว่าเนี่ยแกะเสือกออกละ ปล่อยเข้าเลย พอจุงมาบัง มันโดนก่อนสัน ลงมาพอลงมามันเนินมันเนินนะ เออพอดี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  เอาลงเอาเร็ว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 ดึงไว้ดึงไว้นี่ละนี่ละ ท่านี้ละ เดี๋ยวแพงแพงแพง แพงลูกแพงแพงแพง มันก็เล่นตัวพอคนนะ กินยาเสียดีเว้ย เอาลูกเอาเอาเอา เร็วเร็ว เร็ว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 จังหวัดเลยนี่ อีโก้ เร็วเร็วลูกเร็ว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  เนี่ยมายังไงนี่ เอาเมื่อลูกไปเร็ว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  เร็วลูกเร็ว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  ดึงไว้พ่อดึงไว้ ละละละดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ เดี๋ยวเอาละเดี๋ยวเอาละ อย่าเล่นตีละลูกอย่าเล่นตีละ วิโก้วิโก้ แดงเจอแดงเนี่ยนะ ลูกซี่ว่ายครับ แม่ มันดมนะพ่อให้มันดมนะ ก็อยากดมคือกัน ดิโคม ซาหลาย ครับโอ้ครับปล่อยเสือกใส่รถครับ เอาเร็วๆทีละ ไว้ไว้พอเอาก่อนได้นี่ โอ้ย น่าเอาพอเอาก่อนได้ น่ะ ห้า กันว่าเนี่ยมันไหวขนาดไหน จักมันเป็นอย่าง
มันย่านพอก่อนคือว่าเบาแต่เหิงหมดเลย
กันว่าพอเอาก่อนนี่ปั๊บหลดเลย ครับแล้วแล้วครับ
ตั้งมาเบาแต่เหิงเนาะ
ขอบคุณนะครับสำหรับ พ่อสนองเนาะครับนอกบ้านโนนใหญ่นะครับเอิ่นใส่เอิ่นหา
จะมาออกไป ห่วย
โชคประดิษฐ์ฟาร์ม
เห็นแต่เหิงเหิงบนประดิษฐ์ประดิษฐ์บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
นะครับ มา
แถวน้ำยาย
ผสมพันธุ์นอกสถานที่ครับตอนนี้แล้วแล้วนะครับเนาะ ขอบคุณที่เอิ่นใส่เอิ่นหาลูกหลาน มาผสมพันธุ์นอกสถานที่ นะครับ ครับแล้วแล้วนะครับตู้กง ครับแล้วแล้วครับตู้กงเลยครับ ครับ อันนี้นะครับ ครับ
มา2 เดือนพอดีเลย
ขอบคุณเด้อครับสำหรับ พ่อน้องเนาะครับเนาะทางบ้านโนนใหญ่นะเอินใส่เอินหาโชคประดิษฐ์ฟาร์ม มาผสม พันธุ์นอกสถานที่ นะครับแล้วแล้วนะครับตู้กงเลยครับผม ครับพี่น้องสนอกสนใจอยากสิได้พ่อพันธุ์มาผสม พันธุ์นอกสถานที่ครับ โทรหาได้ที่โชคประดิษฐ์ฟาร์ม เบอร์โทรติดต่อ นะครับ 065-323-9018 นะครับ เบิ่งทั้งเฟซ ทั้ง YouTube นะครับเขา YouTube ก็เห็นครับโชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับเนาะพิมพ์คำว่า โชคประดิษฐ์ฟาร์มนะครับก็เห็นคลิปผมทั้งเบิร์ดนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้สนิทสกอนคลิปหน้าคลิปใน จะนำมาฝากพี่น้องใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม